กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราได้มารีวิวนะคะ แนะนำบ้านห้องพักนะคะ หรือเรียกอย่างว่าโฮมสเตย์นะคะ บ้านสวยเป็นบ้านไม้สักนะคะ สวยหรูดูดีมีสไตล์นะคะ มีความเป็นธรรมชาตินะคะ ติดกับธรรมชาติมี ป่าไม้สวยๆนะคะ คิดถึง ห้องพักที่สบายสะดวกสบายเงียบนะคะ เงียบสงบ ให้คิดถึงที่ บ้าน ภูผาริมน่านนะคะ อยู่ที่บ้านท่าค้ำตำบลริมอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ที่พักสะดวกสบายมีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ ตกแต่งด้วยความ ละมุนนะคะ ความเป็นธรรมชาตินะคะ ยายจินจะถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้จะมีโต๊ะนั่งทาน ของว่างกับข้าวทานข้าวสบายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่นั่งรับลมชมวิวด้านนอกด้วยนะคะ ตกแต่งด้วยสไตล์ไม้สักนะคะ ให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ จะเป็นบรรยากาศบ้านๆนะคะ อยู่ที่ตำบลริมนะคะ บ้านท่าค้ำตำบลริมอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะ 0812510843 นะคะ เนี่ยบรรยากาศ ติดกับ ธรรมชาติมากเลยนะคะ ก็จะมีหลายหลังมากเลยนะคะ นั่นก็ใช่นะคะ ด้านนอกนะคะ เดี๋ยวยายจินพาไปชมนะคะ ห้องพักเขาจะแต่งแบบนี้ระเบียงหน้าบ้านนะคะ มาชมวิวธรรมชาตินะคะ พามาชมห้องพักเขานะคะ บรรยากาศภายในห้องนะคะ เย็นสบายนะคะ โดยเฉพาะหน้าหนาวนี่ไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมอีกห้องหนึ่งนะคะเขามี3ห้องนะคะ3หลัง ห้องนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบันไดนะคะ ติดธรรมชาติมากเลยนะคะ อันนี้ก็มีม่านกั้นนะคะ มีความเป็นส่วนตัว นอนพักได้หลายคนนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะเก็บนะคะ ตอนนี้วันนี้ยายจินมาทำม่านนะคะ ตกแต่งเนี่ยบรรยากาศเป็นไม้สักนะคะ เดี๋ยวเราไปภายในห้องนอนนะคะ ตกแต่งด้วยสีขาวมีความละมุนนะคะ มากันเป็นครอบครัวก็นอนได้นะคะ ใช้ที่นอนเสริมได้นะคะ เรามีพื้นว่างให้นอนได้นะคะ ห้องน้ำก็มีส่วนตัวนะคะ ห้องใครห้องมันนะคะ เดี๋ยวไป อันนี้ก็อีกหลังหนึ่งนะคะยายจินไม่ได้พาไปชมข้างในนะคะ มันก็มี3หลังนะคะ ในภายในตัวอาคารเดียวกันนะคะ มี3ห้องนอนนะคะ แต่ละห้องกว้างขวางมากเลยนะคะ มีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ สนใจติดต่อบรรยากาศ แบบนี้ก็มาที่บ้าน ภูผาริมน่านนะคะบ้านท่าค้ำตำบลริมอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะคะ ดูวิวนะคะมีความเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ ตกแต่งด้วยโทนไม้สักหมดเลยนะคะ สนใจก็ติดต่อได้มาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ยายจินพาไปชมข้างล่าง ต่อนะคะ บรรยากาศทั่วไปนะคะ เงียบนะคะเงียบมากเลยนะคะเย็นสบายนะคะ ดีงามสำหรับคนมาเป็นหมู่คณะนะคะ พาครอบครัวมาพักได้นะคะ ผู้ดูแลอาจารย์ศิริการนะคะ เขาเคยเป็นคุณครูนะคะ เกษียณมาก็มาทำห้องพักนะคะ เย็นสบายนะคะ ภูผา ริมน่านนะคะสวยงามนะคะ
อันบ่งามบ่เอา
มีธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็อีกหนึ่งหลังนะคะสำหรับภูผาริมน่านนะคะ เรานำเสนอไปนะคะสนใจนะคะมาได้เป็นเรือนไม้สักนะคะ สวยงามนะคะตกแต่งด้วยไม้สักนะคะ จะมีโต๊ะเครื่องแป้งมีโต๊ะให้นั่งนะคะ โต๊ะนะคะ เย็นสบายมีความรู้สึกเป็นธรรมชาตินะคะ สนใจติดต่อมานะคะ ยายจินก็นำเสนอนะคะพอดียายจินมาทำผ้าม่านให้ลูกค้านะคะ เป็นมุมที่สบายตานะคะพักผ่อนเป็นครอบครัวเป็นหมู่คณะได้นะคะ มาเที่ยวจังหวัดน่านมาชมธรรมชาติก็มาหาห้องพักได้ตรงนี้นะคะ จะเป็นบ้านที่เขาปรับปรุงขึ้นมานะคะเป็นไม้นะคะ นี่อีกห้องหนึ่งนะคะ มีความเป็น โบราณอยู่นะคะ สวยงามอยู่นะคะ จะมีความเป็นโบราณนะคะ จะมีต้นไม้อยู่รอบๆนะคะร่มรื่นดีนะคะ ที่จริงเขาก็มีมุมกาแฟตรงนั้นนะคะ ใต้ต้นไม้นะคะ นำเสนอบรรยากาศทั่วไปนะคะ บันไดก็จะเป็นไม้สักนะคะ อยู่แบบสัมผัสกับธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจินจะพาไป มีพื้นที่ให้ใช้ได้ใช้สอยเยอะแยะเลยนะคะ ถ้าเรามาเป็นหมู่คณะนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวจินส่องให้ดูท้องฟ้าด้วยนะคะ อันนี้เป็นที่พักผ่อนสังสรรค์กันยามเย็นได้นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นมุมที่สบายนะคะ มีความเป็นส่วนตัวนะคะ นั่งได้หลายคนอยู่นะคะ จะมีความเป็นบ้านๆนะคะ หลบมุมมาอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับ คนมาเป็นหมู่คณะนะคะ มากันได้หลายคนนะคะ เป็นสิบสิบคนก็ได้นะคะ มุมนี้นะคะ ใต้ถุนบ้านใช้พื้นที่ได้หมดเลยนะคะ สำหรับคนมาที่จังหวัดน่านนะคะ พักผ่อนได้สบายนะคะ บรรยากาศรอบๆยายจินส่องให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เดินเข้าไปข้างในหน่อยจะเป็น แม่น้ำน่านนะคะ ยายจินไม่ได้เป็นนำเสนอนะคะ ตรงนี้นะคะ สวยงามอยู่นะคะ ร่มรื่นนะคะ มาสังสรรค์กันยามเย็นได้นะคะสำหรับ เดินออกกำลังกายได้นะคะ ตอนเย็นปั่นจักรยานเที่ยวชมวิถีของคนในหมู่บ้านได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะยายจินก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับภูผาริมน่านอำเภอ ท่าวังผาอยู่ที่บ้านท่าค้ำตำบลริมนะคะอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะคะ ซอยที่2นะคะ ข้ามสะพานมากับซอยที่2เลี้ยวซ้ายมานะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สนใจก็ติดต่อมาเลยนะคะสวัสดีจ้า